แพรเซี่ยงไฮ้ของเรากิ่งยาวกิ่งใหญ่กิ่งอวบๆเลยถ้าทำแบบนี้ หญ้าลุยไปได้เลยนะคะ ตรงร่องนี่นะ เดี๋ยวอีกหน่อยเขาจะโตคลุมหญ้าหมดเลยนะคะ
ปลูกแพรเซี่ยงไฮ้คุณนายตื่นสาย
การถอนหญ้าเนี่ยเหนื่อยจริงๆเลย
จะรดน้ำเฉพาะในร่องเลยนะคะ
เขาก็จะได้ติดเร็วๆค่ะ แพรเซี่ยงไฮ้ของเรากิ่งยาวกิ่งใหญ่กิ่งอวบๆเลยถ้าทำแบบนี้ ยกแปลงขึ้นมาสูงๆแบบนี้นิดนึง เพื่อที่จะให้เวลาเรารดน้ำไปแล้วเนี่ยน้ำจะได้ระบายออกไปนะคะ ไม่เป็นไม่ขังอยู่ข้างในนะคะพอเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะขุดหลุมลงไป แล้วก็เอาขี้วัวลงไปไว้ก้นหลุมนะคะ หรือว่าจะมีเศษอาหารในครัวเรือนก็ใส่ลงไปเลยนะคะ ใส่ลงไปแล้วก็ใช้ดินกลบแบบนี้ค่ะ พอกลบแล้วนะคะ เราจะมาปลูก แบบใหม่กันนะคะ ทำแบบนี้เลยค่ะ ขุด ให้เป็นแถวค่ะ ขุดให้เป็นแถวแถวนะคะ แล้วเราก็จะปลูกเป็นแถวยาวไปแบบนี้สักต้นหนึ่งได้เป็นร่องแบบนี้แล้วนะคะทำไงต่อ เราก็จะเอาขี้วัวที่เราหมักแล้วเนี่ย มาอีกรอบนึง ใส่โรยลงไป เพื่อที่จะให้กิ่งคุณนายตื่นสายที่เราปักใหม่ๆเนี่ย แตกเร็วๆแล้วก็ได้กินปุ๋ยทันทีเลยนะคะ พอเขามีรากออกมาคุณนายตื่นสายแพรเซี่ยงไฮ้ของเรากิ่งยาวกิ่งใหญ่กิ่งอวบๆเลยถ้าทำแบบนี้ ถ้ากิ่งเขาเป็นแบบนี้เราไม่ต้องตัดแล้วนะคะ เราปลูกลงไปทั้งต้นเลยค่ะ ยอดเราเราก็ไม่ตัดนะคะ เดี๋ยวเขาออกดอกแล้วก็ปล่อยเขาออกไปนะคะ โคนเขาก็งอกรากไปนะคะ เราจะต้องปลูกแยกเป็นสีสีไปนะคะ เพื่อความสวยงามหรือว่าใครจะชอบ แบบหลายๆสีในซุ้มเดียวกันเลยก็ได้ค่ะ แต่ถ้าปลูกจำหน่ายปลูกขายนะคะ แนะนำให้ปลูกซุ้มละหนึ่งสีค่ะ เพราะ มันเป็นการที่เราจะได้แยกสีให้ลูกค้าได้ถูกต้องนะคะ นี่เลยค่ะ แดดร้อนมากๆเลยทุกคน นะคะ จับเลยค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้านี่ กิ่งของเรามีเยอะนะคะไม่ต้องไม่ต้องกลัวเปลืองค่ะ ใส่ลงไปห้ากิ่งต่อหนึ่งช่อเลย แบบนี้เขาเป็นช่อใหญ่ๆแบบนี้ เราก็เอาหนึ่งช่อเลยค่ะ แบบนี้นะคะฝังลงไปเลย แบบนี้เลย ปลูกให้เป็นแถวนะคะ เดี๋ยวอันนี้เราจะปลูกแถวละหนึ่งสี นี่เลยฝังไปโอ้ยโอ้ยโอ้ยกัดหัวกัดหาง แถวละหนึ่งสี ห่างกันประมาณหนึ่งคืบนะคะ นี่หนึ่งคืบมือนะ ห่างกันหนึ่งคืบมือ แรกๆใหม่ๆนี่ยังไม่ต้องใส่ปุ๋ยนะคะ ปุ๋ยเราก็จะใช้ปุ๋ยขี้วัวหมักค่ะ เพราะว่า เขาจะได้ไม่ต้องเกิดหญ้านะคะ เพราะว่าหญ้า เขาก็จะน้อย ไม่ต้องถอนหญ้ามาก คุณนายตื่นสาย สายพันธุ์นี้จะบานทั้งวันนะคะ มืดแล้วก็ยังบานอยู่นะคะ วิธีปลูกก็ปลูกง่ายๆ ง่ายมากเลยค่ะ เดี๋ยวอีกหน่อยเขาจะโตคลุมหญ้าหมดเลยนะคะ เราจะถอนหญ้าเขาเฉพาะ หนึ่งถึงสอง ครั้งช่วงที่เขาเล็กๆนะคะ พอเขาต้นโตใหญ่ขึ้นมาเนี่ยเขาจะแผ่กิ่งไปคลุมดินเลยค่ะ หญ้าก็จะไม่ขึ้นแล้วค่ะ พออายุได้สักสิบวันนะ เราก็เอาปุ๋ยคอกที่เราหมัก เอามาโรยที่โคนต้นเป็นแถวแบบนี้เลยนะคะ ถ้าทำแบบนี้จะง่ายมากๆเลยค่ะ เวลาเราถอนหญ้านะคะ เราก็จะถอนหญ้าลุยไปได้เลยนะคะ ตรงร่องนี่นะ ตรงนี้เราไม่ต้องกลบแล้วนะคะ ปล่อยให้เขาเป็นร่องไว้แบบนี้ เดี๋ยวเรารดน้ำ น้ำก็จะได้ขังตรงนี้นะคะ เพื่อให้กิ่งคุณนายเขาชื่นฉ่ำนะคะ เขาก็จะได้ติดเร็วๆค่ะ
พอเสร็จแล้วเราก็จะรดน้ำนะคะ เวลารดน้ำเนี่ยเราจะรดน้ำเฉพาะในร่องเลยนะคะ ส่วนตรงกลางเนี่ยเราไม่ต้องรดหญ้าก็ไม่ขึ้นด้วยค่ะ